จะหนีไปไหนไม่เอาองค์หญิง
องค์หญิงหลบไป มึง นี่มึงด่ากูไอ้หน้าสองกีบเหรอ โอ้โห ไม่นานเป็นรอง เลยให้ลงจะรอง มึงเป็นทหารชั้นปลายแถวมาแอบปั้มองค์หญิงได้ยังไงไอ้นาย
ทำไมวะ มึงไม่ยุ่งอะไรเรื่องของกูในทางที่ดีมึงหลีกไปดีกว่า
นี่พี่มึงนะเนี่ยมึงยังปั้มเลยเนี่ยไอ้งามไส้ นางในรองเยอะแยะมึงทำไมไม่ปั้ม
ก็ตะเบิ้มเขาไม่ให้ปั้มสงสัยจะเก็บไว้ปั้มเอง
ขอร้องผู้หญิง 3-4 คนนี้พี่ขอร้อง กลับไปซะ
กูไม่กลับมึงก็กลับไป
จะกลับไปครับ ได้ฟังคำลำปาใส มันให้เจ็บใจ ในตัวเรา ถ้า ไอ้ที่ตอนนี้งงไงใช่ไหม ได้ฟังคำลำปาใส มันให้เจ็บใจ ในตัวเราถ้ากูจับมึงได้ในวันนี้เฮ้ยเฮ้ยชีวีมึงต้องเป็นเท่า จะตัดจมูกมึงมาทำแหวนและตัดสองแขนมึงมาคนมาข้าว หนังกะโหลกเอามาทำกะลาเฮ้ยหนังตรงหน้ากูจะทำรองเท้า หนังหน้าอกกูจะทำกองเฮ้ยหนังตรงท้องกูจะทำกระเป๋า ไส้เล็กไส้ใหญ่ผัดใส่ใบมะกรูดแต่อีหนังตรงตูดกูไม่เอาอะที่เหลือเครื่องในยัดใส่ ซาลาเปา ไอ้กูใส่เงี้ย ไม่ มึงจะปล่อยไม่ปล่อยไม่ได้
กูไม่ปล่อยมึงก็หลีกทางไปอย่ามายุ่งเรื่องของกู
ควรตายตายเลย ยอม นะ มึง นะมึง
มาช้าจังเลย
หมด
ถ้าไม่ใช่คนแผ่นเดียวแผ่นดินเดียวกับเรากูจะเดาดับเรื่องนี้กับหัว หมดหน้าที่ของเจ้าแล้วกลับไปไอ้มังสุเรศไป
ไม่เป็นไรท่านนรธา ข้าจะถือว่าท่านเป็นแม่ทัพ แห่งการมาทัพในครั้งนี้ ท่านจงจำไว้ให้ดี ท่านมีสิทธิ์จะสั่งอะไรข้าก็ได้ เฉพาะที่นี่ ถ้ากลับถึงแผ่นดินเมื่อไหร่ ท่านไม่มีสิทธิ์ตอบ และท่านจงจำไว้ให้ดี กูองค์หญิงสุรทิน ท่านสุรเดชไม่ได้ ก็อยู่วัดเกี้ยได้
ไม่รู้กวนตีนใคร แหม ทีหลังไม่ต้องมาช่วย
เห็นแล้วใช่ไหมคุณท่านมาทาง ทหารผู้นั้น ต้องหมิ่นเกียรติ หมิ่นศักดิ์ศรีผู้หญิงสุนันทินี เป็นเพราะท่าน คนเดียว
หม่อมฉันนรธาสมควรตายพระเจ้าค่ะ ฟ้าหญิง
ว่าเราฆ่าคนนี้
รู้สึกว่าผมน่าจะแซวเหลือเกิน
แซวได้แม่แซวได้ลิเกคณะอื่นอาจจะแซวไม่ได้
แต่
คณะ
ก็หม่อมฉันนรธา
แซวได้ใช่ไหม
แซวได้ครับ
แซวได้
แซวเธอเดี๋ยวก็มีเรื่อง
ไม่มี
ล้อเล่นล้อเล่นแม่
ฟ้าหญิงสุนันทนีพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันนรธามีความในใจที่อยากบอก ถ้าฟ้าหญิงไม่รังเกียจ ท่านนรธาคนนี้ ข้าใจเอาไว้ว่า ถ้ากลับเข้าสู่แผ่นดินรัตนชัยยา ข้าพเจ้านรธา จะทูลขอต่อองค์รามมหาราชขอฟ้าหญิงสุนันทินีเป็นคู่แต่งงาน
คุณท่านมาค่ะ
เฮ้ย นี่ตีแล้วเหรอเพื่อน
ท่านพูดอะไรออกมา คิดบ้างหรือเปล่า ว่าหญิงนั้นเป็นใคร
ตาย
แล้วท่านเป็นใคร อ๋อ ใช่สิ หรือเห็นว่าหญิงเป็นเพียงเชลย คิดจะทำอะไร ก็ทำได้ตามอำเภอใจอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่เคยคิดแบบ
คุณทำแบบค่ะ ท่านพูดแบบนี้ มันจริงปะ
ยังไงกันเนี่ย
พูดไปกี่โล
องค์รามมหาราชเคยดำรัส ถ้าทหารในพื้นแผ่นดินมีชัยชนะ จะทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะประทานให้ นรธาหมายที่จะสู่ขอสุนัน
รักกลางความใจไม่รู้เมื่อไรจะบอกใจให้เรา
ทินีแต่งงาน
เปิดใจให้เจ้า รักเจ้าดวงเก้าด้วยใจ รักเจ้า ดวงเก้าด้วยใจ ฟังคำที่กล่าว ดวงเก้าสาวของแม่ช่วยเลี้ยวตาแลที่นี้ไม่แค่น้ำใจ นางเอกที่มาสายตาพี่มองว่าไม่ ดวงตาสาวอยากเป็นพี่รักน้องจริงหมดใจ
แล้ว เชื่อใจ ลูกเมียที่มี เดี๋ยวดีไม่ดีจับได้ไม่เคยเชื่อคำนำพาผู้หญิงที่บ้านเมียใคร
รักยังฝังใจไม่รู้เมื่อไหร่จะมอบใจให้เรา
จ้า
เปิดใจให้เจ้า รักเจ้าดวงเก้าด้วยใจรักเจ้าดวงเก้าด้วยใจ หญิงไหนใครเนี่ยที่ไม่มีเมียจะมัว ดวงเต้าอย่ากลัวน้องเอ๋ยจะกลัวทำไม นางเอกที่มา สายตาพี่มองก็ไม่ ดวงเก้าสาวอยากเป็นพี่รักเจ้าสิ้นหมดใจ เจ้าชู้
ไม่รู้โดนเชือดระวังนะเลือดหัวใจ
รักเจ้าฟังใจไม่รู้เมื่อไรจะมอบใจให้เรา เปิดใจให้เจ้ารักเจ้าดวงเก้าด้วยใจรักเจ้าดวงเก้าด้วยใจ ฟังคำที่กล่าวดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ช่วยเลี้ยวตาแลพี่นี้ไม่แค่รักใคร นางเอกที่มาสายตาพี่มองก็ไม่ ดวงเก้าสาวอยากเป็นพี่รักเจ้าเป็น หมดใจ
มันยังมีเวลาเปลี่ยนชุดอีกเหรอ เหมือนนางรำออสโฟเก็ตละเกิน
รักเจ้าฟังใจไม่รู้เมื่อไรจะพอใจให้เรา เปิดใจให้เจ้ารักเจ้าดวงเก้าด้วยใจรักเจ้าดวงเก้าด้วยใจ หญิงไหนใครเนี่ยที่ไม่มีเมียจะมัว ดวงเก้าอย่ากลัวน้องเอ๋ยจะกลัวทำไม ลิเกด้วยกันขยันสร้างทีมงานใหญ่ ปราณีรักดีเถิดนะไม่ต้องไปรักพระเอกที่ไหน
ที่แกกลัวจะมัว เรา แกพันแกบ้านเรา
จ๋า
แกพันแกบ้านไหน ดวงเก้านั้นยังฟังอยู่ พระเอกเจ้าชู้ ไม่รู้หรือไง ถ้าอยากรู้หอไม่ขอไม่พอของใคร ชั่วโชยรู้ยอเชื่อระวังนะเลือหัวใจ
รักและจงทุ่มเท ข้าตั้งใจข้าขอบคุณแผ่นดินและราชยาข้าจะทูลขอต่อองค์รามมหาราชขอฟ้าหญิงสวัสดีเป็นคู่แต่งงานของข้ากรณาพระเจ้าค่ะ
ไปแล้วจ้ะ ไปเถอะจ้ะ
ดูเขาหามาลำ
คุณโชว์กับมาเล่ไปเถอะ
เขาหามาลำกันสองคน